เป็นเดรสปาดไหล่แบบนี้นะคะ เป็นเดรสสั้นนะคะทุกคน ผ้าดี cutting ดีทุกอย่างแบบใส่ออกมาแล้วคือมันใช่อะมันสวยมากนะคะสำหรับสาวไซส์เล็กอย่างเรานะ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับหนูดีอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะหนูจะมาป้ายยาเสื้อผ้าที่ได้จาก IG นะคะ เอาใจสาวไซส์เล็กอย่างเรานะคะ ชุดที่เอาไว้แบบออกงานก็ได้ เพื่อนเจ้าสาวก็ได้ หรือว่าจะไปเที่ยวไปดินเนอร์ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละชุดจะแบบเลิศแค่ไหนนะคะ คือหนูอะสูง 159 เซนติเมตรเท่านั้นนะคะ โดยชุดส่วนใหญ่นะคะ หนูได้มาจาก SOS สาขาสยามนะคะ เป็นสาขาที่ใหญ่แล้วก็มีหลายชั้นนะคะ มีเสื้อผ้าแบบเยอะมาก ถ้าใครสนใจหรือแบบอยากเห็นของจริงอยากไปจับก็ไปได้นะคะที่ SOS นะจ๊ะ โอเค มาเริ่มกันที่แบรนด์แรกเลยค่ะสำหรับแบรนด์แรกนะคะก็คือตัวที่หนูใส่อยู่เลยค่ะทุกคนนี่เป็นของแบรนด์เชอรินนะคะ ถ้าอ่านชื่อแบรนด์ผิดก็ขออภัยนะคะทุกคน ซึ่งร้านเขานะคะ เท่าที่หนูสังเกตนะก็คือเขาจะเน้นเป็นแบบเป็นลายลายเป็นดอกๆแบบนี้นะคะ สไตล์ก็คือแบบเป็นสาวหวาน สาวน่ารักเรียบร้อยนะคะ ไม่โป๊แต่อย่างใดนะ แล้วก็ผ้าดี cutting ดีนะคะ สามารถใส่ไปเที่ยวได้ ใส่ไปทำงานได้นะคะ หรือจะใส่ในวันสำคัญสำคัญก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับตัวนี้ที่หนูใส่อยู่นะคะ ก็เป็นเดรสนะคะ เป็นเดรสประมาณแบบเหนือเข่านิดนึง แล้วก็มีความแบบเว้าตรงนี้นะคะทำให้เราดูไม่ตันนะ ชุดนี้ก็คือแบบน่ารักมาก ถ้าใส่ถ่ายรูปออกมาก็คือแบบเป็นสาวหวานที่แบบดู cute ๆมากนะคะ และสำหรับแบรนด์เชอรินนะคะ ราคาเขาจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท ต่อไปนะคะเป็นร้านที่ 2 ที่เราอยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะทุกคน เป็นแบรนด์พิรัญญานะคะ เดี๋ยวจะให้ดู cutting เขาก่อนนะ คือแบบสวยเป๊ะปังอลังการนะคะ เนื้อผ้าก็คือแบบดีงามมากๆ ดูแบบเป็นลูกคุณ ดูหรูหรา ดูแบบดูมีสกุลสุดๆไปเลยนะคะสำหรับเซตนี้นะคะก็จะได้ทั้งเสื้อและกระโปรงเลยค่ะ สีนี้นะคะก็คือแบบเป็นสีฟ้าที่น่ารักมาก สไตล์ของร้านพิรัญญานะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบสาวหวานเรียบร้อยนะคะ เป็นแบบลูกคุณหนูอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน พอเห็นชุดเนี้ยแล้วก็แบบชอบมาก เพราะว่าเราอ่ะเป็นสาวแบบตัวเล็กใช่ไหมอย่างที่บอกกระโปรงมันไม่สั้นหรือยาวจนเกินไปนะคะ ถ้ายาวเกินไปมันก็จะทำให้ตัวเราดูตันใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันแบบความยาวก็คือกำลังดีนะคะ และจะบอกว่าราคาของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือราคาดีมากทุกคน ราคาเขาจะอยู่ที่เรทประมาณ 600 จนถึงประมาณหลักพันนะคะ ซึ่ง ราคาแบบถูกมากถ้าเทียบกับ cutting ต่างๆ เนื้อผ้าต่างๆที่ได้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปช้อปปิ้งกันได้จ้า และร้านต่อไปนะคะ นั่นก็คือร้านปัญชิตาค่ะทุกคน พันชิตาหรือปัญชิตาหนูอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่า ชอบชุดเขามากทุกคนนี่นะคะ หนูได้เป็นชุดนี้มานะคะ คือมันจะเป็นแบบเกาะอกนะคะ แล้วก็เป็นเดรสยาวนะคะ แล้วก็ผ่าข้างค่ะทุกคน เป็นเนื้อผ้าแบบซาตินนะคะ และมี detail ก็คือดอกไม้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ซึ่งร้านของเขานะคะก็จะมีสไตล์ที่แบบหรูหรา แล้วก็แอบเซ็กซี่นิดๆนะคะ แล้วก็ detail ข้างหน้าเป็นดอกไม้ที่ตัดกับสีดำได้สวยมากๆอะทุกคน และผ้าซาตินก็คือเป็นผ้าซาตินอย่างดีเลยนะ ก็คือมีความเงาเงาด้านๆนิดนึงนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือแบบมันไม่ได้บาง และ cutting เขาก็คือแบบเลิศเลิศเลิศนะคะสำหรับราคานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท ก็ถือว่าราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่จะบอกว่าสำหรับคนที่เคยทำเสื้อผ้ามานะคะสำหรับการตัดเย็บประมาณนี้สไตล์นี้นะคะ บอกเลยว่าราคา 3,000 ไม่ได้แพงเลยค่ะ เพราะว่าหาช่างที่แบบตัดเย็บที่แบบได้ฝีมือขนาดนี้มันหายากมากๆนะคะ ถ้าใครอยากอุดหนุนคนไทยแบรนด์ไทยก็ไปได้ค่ะ ถ้าใครชอบสไตล์นี้นะ ร้านต่อไปนะคะ นั่นก็คือร้าน c a p e n i Official นะคะ นี่ทุกคนโชว์ก่อน ร้านนี้คือแบบเห็นแล้วกรี๊ดแบบกรี๊ดมากๆ คือชอบมาก ชอบเสื้อผ้าสไตล์นี้มากๆนะคะ มันจะมีความเป็นคุณหนูน่ารักน่ารักใส่ออกมาแล้วแบบน่ารักมากๆนะคะสำหรับสไตล์ของร้านนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสไตล์แบบคุณหนู ลูกคุณราชนิกูลนะคะ ก็เดี๋ยวจะโชว์ detail ของชุดนี้ให้ดูก่อนนะคะ detail ตรงโบตรงนี้นะคะ เล่นกับผ้าลูกไม้ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็มีซับในให้ด้วย สีมันจะเป็นสีครีมนะคะ เป็นสีครีมที่แบบเหมาะกับคนทุกสีผิวนะ เอาจริงๆสีนี้นะคะ แล้วก็สามารถแบบใส่ออกมาแล้วถ่ายรูปก็คือแบบสวยมากๆนะคะ ก็แบบไม่ได้สั้นจนเกินไปนะ สามารถแบบใส่แล้วใช้ชีวิตได้จริงนะสำหรับราคานะคะของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 600 จนถึง 2,000 บาทนะคะ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับราคาที่กลางๆ ไม่ถึงกับสูงไปหรือว่าถูกจนเกินไปนะจ๊ะ และร้านต่อไปนะคะนั่นก็คือร้านคาริบีนะคะ นี่เลยชุดนี้นะคะที่หนูแบบไปตามมา ก็คือเป็นเดรสยาวแบบยาวเลยนะทุกคน ยาวจนถึงแบบปิดตาตุ่มเลย แต่ก็ไม่กองนะ อันนี้ก็คือ 159 ก็คือแบบยังเอาอยู่นะคะ เป็นปาดไหล่แบบนี้นะคะ ปรับสายไม่ได้นะคะ อันนี้ทุกคน แต่ว่าหนูอะไปลองมาแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันพอดีกับตัวนะคะ แล้วก็มีซิปหลัง และที่สำคัญก็คือ เสริมฟองน้ำให้นะคะ และจะบอกว่าชุดทรงนี้ก็คือแบบพอเข้ารูปออกมาแล้วแบบสวยมากทุกคน มันทำให้เราเอวโพกก็คือสับสุดๆนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาชุดเพื่อนเจ้าสาว ชุดใส่ออกงาน หรือว่าชุดทำงานเขาก็มีเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่เนื้อผ้าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นอะไรประมาณนี้หมดเลย สีของเขานะคะ เป็นสีที่แบบตรงตามธีมงานแต่งทั่วไปมากๆนะสำหรับราคาของร้านคาริบินะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทค่ะ ร้านต่อไปนะคะก็จะเป็นร้าน Blossom Daisy ค่ะ และชุดที่หนูเลือกมานะคะนั่นก็คือนี่เลย น่ารักมาก เป็นเดรสปาดไหล่แบบนี้นะคะ เป็นเดรสสั้นนะคะทุกคน ผ้าดี cutting ดีทุกอย่างแบบใส่ออกมาแล้วคือมันใช่อะมันสวยมากนะคะสำหรับสาวไซส์เล็กอย่างเรานะ คือด้านหน้า detail ก็คือแบบ จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นโบแบบนี้นะ แล้วก็ด้านหลังเป็นซิปหลังแบบนี้นะคะ ทรงของเขาทำให้เห็น shape ของเอวนะคะ แล้วก็บานออกแบบนี้นะเลยว่าเป็นสีขาวแต่ดูไม่บางนะคะ ก็คือผ้าดีเลยสำหรับร้านเขานะคะ จริงๆหนูรู้สึกว่าร้านเขาเนี่ยสไตล์ค่อนข้างแบบหลากหลายมากๆนะคะ มีทั้งชุดไปเที่ยว ชุดทำงานก็ได้ชุดออกงานก็ได้ก็คือเอาง่ายครอบคลุมทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ และสำหรับ rate ราคานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทจนถึง 2,000 บาทจ้า และร้านสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่หนูติดตามร้านเขาแบบมานานแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบสไตล์ของเขามากๆค่ะ นั่นก็คือร้าน Fabric Q นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านชื่อร้านถูกไหมนะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นเดรสสั้นค่ะ ผ้าข้างหน้าของเขานะคะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนผ้าแก้วหรือผ้าชีฟองนะคะ ที่แบบมีลายที่แบบคือใส่ออกมาแล้วมันดูหวานดูละมุนมากๆนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าร้านนี้คือเซ็กซี่นะคะ ถ้าใครแบบรับไม่ไหวก็อาจจะไม่ชอบนะ แต่หนูอะรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้มีสไตล์ชัดเจน เป็นอีกหนึ่งร้านที่หนูปักหมุดไว้เลยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับชาวเราที่เป็นสาวไซส์เล็กนะคะ cutting ของเขาก็คือแบบสวยงาม และสำหรับร้านนี้นะคะ ก็คือถ้าใครที่แบบจะไปดินเนอร์ ไปทะเล แบบถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ตกดินหรืออะไร มันถ่ายรูปออกมาคือสวยมากๆนะคะ ต้องชื่นชมร้านเขาเลยก็คือสามารถเลือกสีได้แบบคือคิดมาให้เสร็จแล้วว่าสามารถใส่ถ่ายรูปออกมาแล้วแบบมันดูสวยมากๆนะคะ ร้านเขาคือแบบดาราเซเลบเน็ตไอดอล influ ต่างๆ ก็คือเลือกใส่ชุดร้านเขาแบบเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับ rate ราคาของร้านเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาท เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่อยากจะนำเหนอให้กับทุกคนนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น Haul IG EP 2 นะคะ เป็นไงกันบ้างทุกคนมีใครแบบเป็นแฟนคลับร้านไหนอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าใครอยากป้ายยาร้านไหนก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวหนูแบบจะลองไปตามนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ คลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ จะมารีวิวอะไรรอติดตามนะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย